ใช่ไหม
ใช่ค่ะ
จะต้องรีบสั่งกลับบ้าน ทีนี้ก็ไปซื้อขนมได้
บอกเร็วตัวอย่าง
จี้
G
จี้ มาเดียวรู้
หากัน ใช่
มาเดียวรู้
อ่ะตัวสุดท้ายเร็วอย่าหลุดโค้งนะ ทำโชว์หน่อย เลิกเรียนแล้วทำการบ้าน ทันทีเลยนะ
ไม่รู้ค้อนเลย
ว้าวยังไม่หลุดโค้งยังสวยอยู่ลูก
ไม่เกี่ยวหนูค้อนอยู่
ได้ ค่ะได้อยู่ได้อยู่ฝึกกล้ามเนื้อมือนะ
เห็นแล้ว
ใช่แล้ว เรามาระบายสี
กันเถอะ
กันเถอะระบายสี
เดี๋ยวจะไปดีรับให้เสร็จก่อนคนนั้นก็จะ ไปถึงนู่นแข่งกันไหม ไม่รู้จะแข่งกันไหม
ไม่แข่ง หางสีฟ้า
หรือว่าไข่ลูกก็ได้ เดี๋ยวใกล้จะเสร็จกัน มันคงไม่ได้ทำ เชียงใหม่ข้างๆ จะหัวลีดำไปสีดำ
ผมใส่วิกหรือเปล่า
เฮวี่ จะอะไรบอกก็ได้นะ
หนูชอบเรนโบว์ไง
หนูชอบ
โมเดลชอบสีเรนโบว์นะอุ้ย
อุ้ย ชอบสีแรงโบ
กล้องแตกหรือเปล่า
ไปละไปละไปข้างหน้ากับแม่นกอะแม่นกจะได้เห็นเล็กโบไปแล้วชอบเล็กโบน่ะ
โมเดลหมายถึงว่าวันคราวแล้วหน้าฝนแล้วโมเดลไปส่งแม่นุกไปทำงานรอรถระหว่างรอรถน่ะ เห็นลุงกินน้ำเป็นหลายๆสีโมเดลก็ชอบมากไม่เคยเห็น จากนั้นมาก็ชอบเรนโบว์เลย ใช่ไหมคะลูกหลายๆสีอ่ะ
ใช่ จะเอาสีดำ หรือว่าจะเอาสีเบจก็
การเรียนรู้มีได้ทุกเวลาเลยเนาะ
แม่ต้องสีดำ
ใช่ค่ะ
หนูจะต้องไปสีแดง
หูสีแดงด้วยเหรอ
ใช่
ไม่ให้ ระบายให้เต็มช่องนะคะถ้ามีช่องว่างมันจะไม่สวยเท่าไหร่เลย
ค่ะ ใช่ค่ะ
เอาต่อไปจมูกแก้มสีอะไรดีนะ
ตุกขึ้น ตุกขึ้น ตุกขึ้นตุกขึ้นตุกขึ้นตุก
เอามีเขาด้วยเหรอลูก
ใช่ค่ะ
เอากวางสีเขาสีอะไรคะ
สีขี้ค่ะ
แต่แอด สีอะไรนะคะ
สี
สีอะไรดีเอาเขาสีอะไรดี
เอาสีฟ้า
โอเค
สีฟ้าอีกแล้ว
แล้วแต่หนูอะ
แม่เด็กหนู
ถ้าหนูว่าสวยหนูก็ระบายเลย
ถ้าหนูก็สวยก็ไปตามไปเลย ขี้โก ไม่รู้ขี้โก
ขี้อะไรนะ
ไม่รู้ขี้โก
ขี้โก
ไม่ใช่
โกแปลว่า
ขี้โก
แปลว่า
ขี้โก
อ้าวเนาะ ตอนไหนเมนูไปติวสอบอยู่นะคะ
จะไปไหนอะ
ไปรีดผ้า
ที่พาให้ไปเจอเหรอ
ใช่
หนูจะไปด้วย
หลังบ้านเนี่ย
เอา ไหนอะ
แล้วก็รีดผ้าหลังบ้านนะ เอาหนูเลย
ซื้อให้มาเดียวเหรอ
ไม่ก็รีดชุดนักเรียนให้หนูไงคะ
ทำไมไม่ส่งให้น้ำเสียงให้หนูอ่ะ
ก็นี่ไงชุดนักเรียนหนูมีอยู่
ทำไมไม่ซื้อของเล่นให้หนู
โอ้ยก็ต้องเก็บเงินซื้อไงคะหนู
หนู
หนูก็ต้องเก็บเงินซื้อเองนะคะ
เอา หนูจะไปเอง
ได้ค่ะ แต่ต้องใช้เงินเยอะมากๆๆๆๆเลยนะ
เดี๋ยวหนูจะไปซื้อของเล่น
เอาเงินในกระปุกเหรอคะ
ใช่ค่ะ
อืม
นี่หน้ามันนะไม่ได้แบบนี้ไปเลย
<laughs> เอา ยีราฟแก้มสีอะไรดีนะ ยีราฟเรนโบว์ครูป้อมถามอ่ะยีราฟเรนโบว์
รับเลนโบ รับเลนโบ
คือว่ามีหลายๆสี
รับเลนโบ รับเลนโบ
อือฮึ
รับเลนโบรับเลนโบรับเลนโบสีปั๊บเป็นโบ
พอเร็ว สีชมพูก็มีเหรอ มาจากป่าหิมพานต์
ไม่รู้จะนั่งอ่ะ
นี่ค่ะ นั่งไหนนั่งตักแม่อ๋อนั่งอุ้ยเจ็บไหม
จะไม่เจ็บ อันนี้ยังไม่ทำ
เอาเลยเร็ว
ต้อง
มันเหลาไม่ได้มันนั่นมันสีเทียนเขาเหลาสีไม้กับดินสอ เตียวมั่ว
เห็นแล้ว
นี่ไงจุดตรงนี้เหรอจุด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 เอาสีอีหยัง
อันนี้มันตรงสีเหลืองไปแล้ว
เหรอ
เชิญ
อันนี้อ่ะตุ๊ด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 
นี่มันเหลี่ยมมากเลยค่ะทุกคน
ได้เลยนี่สีอะไรคะ
สีเชียงค่ะ
สีเทียนเป็นสีอะไรอะ
เป็นสีม่วง
ม่วงเหรอ
ใช่ค่ะ
โอเคอะลายจุดจุดเอาสีม่วงเหรอ
อันนี้ยังมีช่องสีขาวอยู่เลยค่ะ
อือฮึ มีช่องสีขาวอยู่
จะเอาเหลืองๆสี เอ้า ตรงอะไรอ่ะ เห็นแล้วนะคะ
ไหน ว้าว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 
ว้าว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 บ้านเสร็จแล้วค่ะ ตอนนี้บ้านเสร็จแล้วนะคะ นี่ก็คือของเด็กบ้านนะคะ นี่ค่ะ เราจะไปเล่นก่อนนะคะบ๊ายบาย
โอ้ย มึงทุบใส่หัวตัวเอง ระวังรถ